สวัสดีทุกคนเลยค่ะพี่น้องนะคะรอบบ่ายเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวสิออกไปปั่นจักรยานกับลุงค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวก็เล่นแดดมันแก่แก่พี่น้องนั่งข้างนอก แสบตาเลยยังว่าอยู่อ่ะค่ะพี่น้องนะคะสวัสดีรอบเย็นหรือรอบบ่ายก็แล้วแต่นะคะพี่น้องเอามือหนึ่งก็ถือกล่องด้วยค่ะบ่ได้เอาอันนี้ออกมาเดี๋ยวป้าจะมาตอบคำถามนะคะพี่น้องตอบคำถามตอบคือว่า FC นะคะพี่น้องก็ได้มาคอมเมนต์นะคะพี่น้องก็เป็นการที่ ออกมาความคิดเห็นว่านะคะ FC ติ่งนะคะสายติ่งเนี่ย นะคะเขาคิดยังไงนะคะก็ขอบคุณที่ FC ทั้งหวังดีและไม่หวังดีนะคะก็แล้วแต่คน นะคะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวป้าก็นะคะจะตอบคำถามนะคะเพราะว่านะคะหลายคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมป้าช่วงนี้ไม่ค่อยพูดเรื่อง ของอีเถิกเลยนะคะเพราะว่าป้าเบื่อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันก็เหมือนเดิมนะคะมันก็ เหมือนยิ่งพูดไปก็เหมือนส่งเสริมให้มันมีความ ดังขึ้นมาอีกมันไม่เงียบนะคะเห็นไหมที่สังเกตดูแล้วถ้าก็มีแต่ฝ่ายแบบ คนที่ออกมาแล้วเนี่ยก็ออกมานั่งคุยนั่งฟาดอยู่เหมือนเดิมอ่ะก็ยิ่งทำให้กระแสมันก็ยิ่งดังขึ้นนะแต่อย่างน้อยอ่ะอ้าวป้าก็นะก็ต้องเอาใจ FC บ้างละค่ะนะคะก็อย่างน้อยมันก็เราก็ติดตามอยู่แล้วนะเพราะว่าช่วงนี้การเมืองมันดังป้าก็ดูหนังดูแต่การเมืองการเมืองนะคะป้าอยากจะฟาดแรงๆเนี่ยป้าก็กลัวแบบจะเป็นปัญหาป้าก็เลยไม่อยากจะฟาดแรงๆนะคะเพราะว่าเห็นป้าก็เอาคลิปคนหนึ่งเนี่ยนะคะเจ๊คนหนึ่งเนี่ยลงมานะคะเพราะว่าเขาก็ มีประสบการณ์ในเรื่องการเมืองอยู่แล้วใช่ไหมป้าก็เลยไม่อยากยุ่งเพราะนี้เขาก็นะคะอยู่ต่างประเทศนะคะหรือว่าเขาไม่ได้อยู่ในเมืองไทยอ่ะเขาก็ฟาดได้นะคะพี่น้องเพราะว่านะคะอีกกรณีหนึ่งคือเขาไม่กลัวอยู่แล้วนะคะความจริงนะคะป้าก็ยังจะกลับประเทศอยู่ค่ะพี่น้องมาป้ายังไม่อยากทำอะไรนั่นป้าเบาได้ก็เบานะคะป้าไม่อยากจะดังในเรื่องแบบนี้หรอกค่ะพี่น้องมาแต่เราบางทีเราก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์นะวิเคราะห์นะคะพี่น้องนะเพราะว่าบางคนก็เห็นไม่ออกมาคอมเมนต์ว่าโอ้มึงทำไม ไปชอบทำไมเรื่อง รักกัน สีส้มอย่างงู้นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวป้าวิเคราะห์นิดนึงนะคะเดี๋ยวเข้าข่าวของอีเถิกนะพี่น้องนะเพราะว่าทำไมอ่ะคนเรานะคะพี่น้องเราไม่ใช่ว่า ความคิดเห็นของป้าป้าก็เห็นว่าอ้าวนะคะหนึ่งคนไม่พอใจละ112ใช่ไหมคะอันนี้ป้าก็คิดว่าเอาอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะว่าถ้าเขา ไม่มีความรู้เขาไม่มีประสบการณ์เขาไม่มี หนทางออกได้เนี่ยเขาคงไม่มา ออกมาบอกว่าจะแก้ไข112แล้วค่ะเขาไม่ได้บอกว่ายกเลิกนะคะเขาบอกว่าแก้ไขนะคะบางคนมันก็คือไม่พอใจกันเยอะก็เลยออกมานั่งฟาดอย่างงู้นอย่างนี้หลายๆอย่างไม่พอใจหาว่าจะล้มเจ้าหาว่าหมิ่นประมาทนะคะป้าก็พูดอยู่แล้วว่าวิเคราะห์ของป้าว่าถ้าใครหมิ่นประมาทเนี่ยนะคะคุณก็สามารถดำเนินคดีได้นะคะแต่ว่าไม่ใช่เอาถึงตายนะคะแล้วยิ่งเด็กเยาวชนอย่างเงี้ยนะคะมันหมิ่นประมาทก็จริงแต่ว่าคุณไม่ใช่ว่าจะขังแต่ 15 ปี 20 ปีทั้งปรับทั้งนั้นอันนี้มันก็เกินไปนะคะ อันนี้เราไม่ได้หมิ่นประมาทนะคะป้าก็รัก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะป้าก็รักแต่ว่าอย่างน้อยอะนะคะถ้าเยาวชนเรามันก็ไม่สมควรที่จะทำแบบนั้น มันก็เป็นการที่รังแกประชาชนใช่ไหมคะเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราต้องรู้จักว่าเออนะรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยนะคะเด็กรู้เท่าไม่ถึงการนะคะเด็กมันเป็นประชาชนมันก็ต้องวิเคราะห์ไปตามภาษาของมัน เพราะว่าคนเราก็ยังว่าแหละค่ะ คือทำไมคุณพิธาเนี่ยนะคะว่าที่นายกเขาถึงเอาเรื่องกฎหมายหรือเรื่องนี้เลยต่างประเทศเห็นไหมคะด้วยต่างประเทศขนาดนะอย่างนะ นะคะกษัตริย์ของอังกฤษเนี่ยนะคะพี่น้องขอเอาพาดพิงนะคะ ขอยกตัวอย่างให้ดูนะขนาดท่านก็นะคะอันนี้เอามาไม่ใช่ว่าจะเอามาโจมตีอะไรนะคะเพราะว่าท่านยังใจเย็นท่านยังก็เลยยังรับได้เลยนะพี่น้องประชาชนตามข่าวใช่ไหมอันนี้พูดตามข่าววิเคราะห์ดูเขาก็ยังอยากโยนปานู่นปานี่ใส่นะคะคือเขาไม่รับอย่างนี้คือดูสิเขาสามารถที่เข้าถึงพี่น้องประชาชนได้ เพราะว่าทำอะไร หนึ่งสองสองที่ว่า คุณพิธาเนี่ยเขาก็อยากให้ ท่านเนี่ยได้เข้ามาอยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมากขึ้น ไม่ถือตัวไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ป้ายวิเคราะห์นะคะความหมายนะเขาอาจจะแก้ก็ได้เอออยากให้มาเอ้ยพี่น้องประชาชนอาจจะรักขึ้นมากขึ้น เพราะว่ามันมีเรื่องอะไรเสียหายหลาย ๆ อย่างนะคะอย่างทั่วประเทศที่เขาออกมาตีข่าว อันนี้คือเราไม่ได้หมิ่นประมาทนะคะเพราะว่าเราป้าก็รักนะคะป้าก็ดูข่าวอันเนี้ยของในหลวงพระราชินีสวยทุกวันและอะไรทุกวัน แต่ว่านี่คือเอายกตัวอย่างคือ ถ้าเขาแก้ปัญหาได้ในจุดนี้นะคะมันอาจจะดีขึ้นแล้วเขาก็จะเห็นความสำคัญว่าเออนะท่านความดีของท่านก็มีเยอะเขาไม่ได้ก้าวก่ายอะไร นะอันนี้ป้าก็ยังคิดว่าเออคนเราอ่ะคนรักคนเกลียดมันก็มีเยอะนะคะเนาะก็ยังว่านะ ถึงว่าบอกว่านะคะเราก็นะอยากให้ นะทุกคนน่ะเข้าใจนะคะนายกว่าที่นายกเนี่ยเขาก็จะมาแก้ปัญหาเขาอยากให้หูตาสว่าง คือโลกสังคมทุกวันนี้มันอันตรายค่ะพี่น้องนะคะ คือมันลืมตาอ้าปากไม่ได้เลย ให้เขาเข้ามาแก้ไขนะให้เขามาแก้ไขมาแก้ปัญหานะคะ พี่น้องว่าเขาทำได้อย่างที่เขาพูดใช่ไหมคะคือโครงการที่เขาออกมาพูดแต่ละครั้งเนี่ยมันดูแบบนะคะป้าดูลักษณะเขาแล้วนะคะเพราะเขาเติบโตจากประเทศนอกนะคะพี่น้องเขาลักษณะดูกันที่เขารักลูกใช่ไหมคะเขาดูแลลูกเขาเอาใจใส่ลูกลูกนี่นะเขาหมายถึงว่าพ่อนะคะพ่อสีเหลืองคนนี้เออพ่อสีส้มคนนี้นะเขาหมายถึงว่าเขานี่เป็นพ่อเขาจะรักลูกรักครอบครัว นี่คือเขาตั้งใจที่จะมาทำอะไรให้กับลูกๆนะคะทั้งประเทศเนี่ยก็ว่าได้นะคะ นี่คือความรักในการที่ผูกพันในการที่เห็นลูกอ่ะไม่อยากให้ลูกลำบากนะคะลืมตาอ้าปากไม่ได้ คนที่เป็นพ่อนะคะเขาก็อยากจะมา ทำอะไรให้ดีขึ้นนะคะอันนี้เราไม่ได้ไปหมิ่นประมาทนะคะเพราะว่าอันนี้คือความหมายของคุณพิธาเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศมานานเขามีลูกเขารักลูกเขาเขาสอนลูกเขาเห็นไหมคะการพูดจาหรือมารยาทแล้วเขาก็เป็นคนที่อ่อนน้อมดูเขาเป็นการที่พูดจาเห็นไหมเขาสอนลูกนะลูกพูดผิดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเขาก็พยายามย้ำนะ umbrella umbrella นะเรายังพูดไม่ออกเลยนะเด็กก็พูดนะคือก็การที่เขาดูแลลูกอ่ะเขามีความรับผิดชอบเขาห่วงใยคนทั้งประเทศก็ได้ใช่ไหมคะนี่แหละก็หมายถึงว่าเขาจะมาทำนะคะให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะดีขึ้นมานะคะอันนี้คือเขาจะแก้ปัญหาหลายๆอย่างความรู้รอบตัวและประสบการณ์ของเขาที่ ในการที่เขาเป็นอะไรนะคะ เป็น อะไรฝ่ายค้านมาตลอดเนี่ยบางคนบอกว่ามึงกลับไปเป็นฝ่ายค้านเถอะเหมือนเดิมเถอะมึงอย่างงุ้นมึงเก่งอ้าวไอ้เหี้ยนะคะเขาเป็นฝ่ายค้านมาเนี่ยเขาเอื้อมละอาพอแล้วเขางัดความชั่วร้ายความโกงแดกโกงกินความเห็นแก่ตัวเขาก็เหนื่อยงัดสิคะให้เขาเป็นรัฐบาลดูสิเขาจะได้ขึ้นมานั่งแท่นปั๊บเขาจะได้รู้ว่าเนี่ยที่กูประสบการณ์กูไปเป็น นะคะไอ ประสบการณ์ในการที่กูเป็นฝ่ายค้านเนี่ยกูไปหาความบกพร่องของมึงเยอะแยะเลยนะคะของพวกไอ้ลุงๆเนี่ย8-9 ปีเนี่ยมาเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นเลยเขาถึงจะบอกว่านี่นะกูไปงัดมาแล้วตรงนี้มันต้องแก้ไขตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่คือประสบการณ์คนที่เคยผ่านเป็นนะคะ เป็น ฝ่ายค้านมาแล้วเนี่ยเขาจะยิ่งพัฒนาได้ดีนะเพราะเขารู้ว่าจุดนี้มันเสียนะมันแก้นะเราต้องให้โอกาสเขาค่ะแม้ว่าสวนะคะพี่น้องบอกว่ากูจะไม่เลือกไม่ไอ้นู่นไอ้นี่นะไม่รู้มันทำเหี้ยอะไรนะพี่น้องที่บอกตรงเลยว่าคุณ บอกว่ากูไม่ได้เลือกตั้งเพราะประชาชนไอสัตว์มึงก็แดกเงินภาษีประชาชนมึงจะมาพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะคุณจะทำให้ประเทศชาติมันนะคะพัฒนาและดีขึ้นนะคะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะลืมตาอ้าปากพวกมึงก็รุ่นแก่ๆเงียบฝาลงแล้วแทนที่จะรู้จักนะคะรักสงบมั่งปองดองรักสงบนะคะนะคะรู้จักเพียงพอด้วยนะคะเอาลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนี่ออกมาพูดแบบนี้มันไม่ถูกนะคะคือแบบคือมาฟังแล้วมันโอ้โหแบบจี๊ดจี๊ดเลยนะสมควรที่พวกเขาปากกล้าเขาออกมานั่งด่านะคะป้าก็ไม่อยากจัดแรงๆนะคะแต่จัดแรงๆเนี่ยป้าก็ไม่อยากจะมีปัญหาอีกนะคะพี่น้องป้าก็เอาแค่เอามาวิเคราะห์ดูนะคะนี่แหละค่ะก็ถึงบอกว่าเอาให้สนับสนุนแม้ว่าเขาจะยกเลิกมีการบอกว่ากูจะยกเลิกในการที่จะนะคะยุบสภาเลือกตั้งใหม่แพ้ภัยคนกี่ล้านนะคะพี่น้องเขามาเลือกตั้ง ส้มรักพ่อเนี่ยคือเขาต้องการเขาเห็นแล้วขนาดพวกนี้นะคะไอ้ลุงหรือว่าไอ้พวกพรรคไหนนะคะมีการซื้อเสียงขึ้นมาเนี่ยขนาดขึ้นไปปราศัย ตัวเองไปปราศรัย จังหวัดหนึ่งยังไปพูดถึงอีกจังหวัดหนึ่งมึงคิดดูสิหลงหลงลืมลืมแล้วมึงจะเอารุ่นเนี้ยฝาลงแบบเนี้ยที่จะมาสร้างทำลายชาติอีกเหรอกูถามสิแต่ละตัวเนี่ยนะคะมีความหมายอ่ะมึงคิดดูต้องคิดลึกๆอย่าไปหาว่าเขาจะมาล้มเจ้าล้มนะมันไม่ใช่เลยถ้าคนมีการศึกษาน่ะนะคะหูตาสว่างอ่ะคุณต้องคิดด้วยว่าเขาจะแก้ปัญหาให้เขามาเป็นนายกก่อนเขาจะได้แก้ปัญหา1 2 2เขาจะแก้ปัญหาอะไรคุณค่อยมาออกมานั่งโต้แย้งเขานะคะต้องเอามาว่าเขาเขามีเหตุผลแล้วเขามีทางออกเขาไม่ยุ่งเกี่ยวเขาไม่แตะต้องอยู่แล้วนะฮะพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะพวกมึงหูตาสว่างหน่อยนะพวกติ่งทั้งหลายเนี่ยจะบอกให้นะคะอันนี้ก็คือเอามานะคะพี่น้องแม้นว่ามึงจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่พี่น้องประชาชนนะคะเขายิ่งรักนะคะคุณพิธามากขึ้นเพราะโครงการของเขาเนี่ยที่เขาจะทำเนี่ยนะคะกับร่วมกับหลายๆพรรคเนี่ยทั้งเพื่อไทยไม่ว่า คณะหลายๆคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะคะเขาร่วมกันทำเขาอยากให้ประเทศชาติดีขึ้นเพราะเขาแก่ตัวแล้วพวกนี้เขาก็อยากจะปลดเกษียณเขาก็อยากจะสุขสบายเห็นรุ่นลูกรุ่นหลานพัฒนาบ้านเมืองใช่ไหมคะไม่ต้องมานั่งวุ่นวายเห็นไหมคะมันเป็นการที่ ไม่รู้จะคิดแก่แล้ว ยังคิดบ้าอำนาจอยู่อย่างเงี้ยนะคะนี่มันทำให้ สังคมทุกวันนี้นะคะมันเป็นการที่ นะคะ เบื่อนะคะพี่น้องถึงบอกว่านะ พูดยากค่ะพี่น้องนะคะจะพูดยากนะคะเอางี้นะคะเดี๋ยวป้าก็นะคะคลิปนี้นะคะขอฝากไว้ทุกคนนะคะพี่น้องแม้ว่าเขาจะยุบสภานะคะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพี่น้องประชาชนจะต้องเลือกเขาอีกแน่นอนนะอย่างน้อยเขาก็มี นะคะความที่พยายามและก็มีทีมงานนะหลายๆพรรคที่ช่วยเหลืออย่างคุณธนาธรเนี่ยก็เป็นฮีโร่ที่ออกหาเสียงช่วยคือสุดยอดตบมือให้เลยค่ะนะหลายๆคนเลยที่อยากให้บ้านเมืองพัฒนากันดีขึ้นนะคะพี่น้องเนี่ยขอบคุณทางพรรคเพื่อไทยด้วยที่บอกว่าจะไม่ตั้ง นะคะอะไรนะพรรครัฐบาลแข่งนะคะพี่น้องร่วมมือกันเถอะค่ะนะคะร่วมมือกันเถอะสิ่งที่ดีเราทำดีประเทศชาติประเทศไทยพี่น้องประชาชนรักพวกคุณนะพวกคุณก็จะได้อยู่ใน สภาอยู่ในรัฐบาลอยู่ในกี่รุ่นรุ่นนะคะคนนี้ทำไม่ดี ยุบพรรคใหม่เที่ยวหน้าคุณก็เลือกคุณถ้าคุณทำดีแล้วประชาชนเขาเห็นเขาก็ต้องเลือกคุณพรรคไหนทำความดีมีผลงานเขาก็ต้องเอาค่ะมี ประวัติศาสตร์นี่แหละที่ครั้งแรกที่กว่าจะล้มนะคะนะไอ้รุ่นเนี้ยฝาลงได้เนี่ยมันลำบากค่ะยุบสภาเนี่ยนะคะมันเป็นการที่ ยากมากที่จะเริ่มต้นเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะนับศูนย์ใหม่นะเราต้องให้โอกาสนะคะเพราะว่าคุณพิธาสีส้มนะคะพี่น้องทั่วประเทศคือแบบว่าช็อกกันนะคะขนาด ข่าวนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเขายังชื่นชมเลยแล้วฝรั่งบางครั้งก็พูดถามถึงนะเมื่อวานบอกว่าเฮ้ยจะได้ยินข่าวว่าทางประเทศไทยเนี่ยนะฮะ president ตอนนี้ยังไม่ตกลงเป็น president เลยเหรอทำไมพวกคุณทำไมยากเย็นจังเขาบอกว่า นะทนาย นายกคนใหม่เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีสมรรถภาพที่ดีนะมีคุณภาพดีเป็นการที่ ออกสื่อมาแล้วนี่คือเป็นคนที่เหมาะสมนะเขาบอกว่าเขาเป็นหนุ่มไฟแรงที่ดีและเฉลียวฉลาดเขาโตต่างประเทศเขาเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะพี่น้องในการพูดการจาเป็นคนที่มารยาทในการที่ภาษาใบ้ภาษามือเห็นไหมคะนั่นคือบ่งบอกความฉลาดเขาไม่เอาพูดออกมาหมดเพราะว่าเขารอเขาเป็นนายกแล้วเขาจะเอาออกมาพูดถ้าเขาพูดไปหมดแล้วคนอื่นก็เอาตัวอย่างเขาไปพูดนะฮะเอาไปแก้ไขเอาไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมนี่แหละค่ะมันเป็นสิ่งที่นะฮะเราก็ได้พูดคุยนะคนต่างประเทศเขาก็จับตามองนะเพราะว่าเขารักประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองที่ Amazing นะคะเบื้องเป็นท่องเที่ยวที่สวยงามเขาอยากจะเข้ามา ให้มันสิ่งที่มันดีขึ้นนะฮะประเทศไทยปลอดภัยขึ้นนะคะมีสิ่งที่สวยงามที่พร้อมจะนะฮะเข้ามาพัฒนาการท่องเที่ยวให้ดีขึ้นหลายๆอย่างนะคะมันต้องแก้ไขอีกเยอะนะเราก็เอามาวิเคราะห์กันแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวป้าจะเข้าขออีเถิกนิดนึงนะคะพี่น้องเพราะว่าก็ถือว่าเอาเป็นคลิปยาวไปนิดกันนิดนึงนะเดี๋ยวป้าจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะอันนี้ป้าก็จะมาเข้าเรื่องในการที่ตอบกลับนะคะตอบกลับจำเลยตอบกลับ FC นะคะสายติ่งเพราะว่าสายติ่งเนี่ยที่ป้าคุยกันน่ะมันก็หลายคนนะคะบอกว่าคนที่มันรักนะคะไอ้จำเลยเนี่ยมันก็หูตาบอดใช่ไหมคะแม้ว่าเราจะเถียงกันยังไงมันก็คือว่าคนเรามันตาบอดนะคะเท่าทุกวันนี้เห็นไหมพวกติ่งเห็นไหมหมอพวกติ่งพวกแดกยาทั้งหลายมันก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังไงกูก็เข้าข้างยังไงเข้าข้างเพราะอะไรนะคะเพราะเขาไม่รู้ลึกอะค่ะพี่น้องเพราะเขาไม่รู้ลึกนะคะเขาบอกว่าไปดูแค่เผินๆว่าอุ้ยทำไมพวกมึงต้องมาเถียงกันด่ากันก็เพราะอะไรเขาไม่ได้ตั้งใจ ที่จะดูเก็บข้อมูลในการที่ อดีตนะคะตั้งแต่เริ่มแรกปีแรกๆน่ะนะคะในช่วงนั้นอย่างที่ FC มาบอกว่าเอ้ยช่วยถามหน่อยนะว่า ไปตอบตามกันหน่อยว่ารู้ได้ยังไงว่านะไอ้จำเลยเนี่ยเป็นคนฆ่าเป็นคนอะไรนะคะนะก็เข้าใจกันนี่คือติ่งนะเขาก็มาคอมเมนต์ดีๆถ้ามันเข้ามาคอมเมนต์ไม่ดีมันมาด่าเนี่ยมันก็กลัวป้าด่าใช่ไหมก็เข้ามาคอมเมนต์กูก็รับฟังนะคะพี่น้องก็เข้าใจอยู่ว่าในเรื่องจุดนี้นะนะคะถ้าเกิดนะมาคนเราอะนะคะถ้าเกิดไม่มีความผิดอะศาลหรือผู้พิพากษาหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะไม่รวบตัวมันเป็นเด็ดขาดเพราะเขานะคะ จับนะคะจับคนร้ายเนี่ยนะจับโจรได้เนี่ยก็เพราะประจักษ์หลักฐานเห็นไหมคะคุณก็สังเกตสิคะว่าเขาจะไปโยนความผิดให้ได้ยังไงนะคะคุณต้องคิดนะคะว่าพวกสายติ่งทั้งหลายเนี่ย นะถ้าไม่มีความผิดอะถ้าเกิด เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะหรือหน่วยงานเนี่ยเขาเข้าไปจับผิดโดยที่ไม่มีหลักฐานอ่ะเขาก็โดนฟ้องสิคะคนพี่น้องประชาชนเขาก็คงไม่ยอมหรอกอันนี้คือมันประจักษ์หลักฐานคุณเข้าใจว่านั่นคือหลักฐานนะคะศาลพิพากษาเนี่ยออกมานะคะคือบอกว่านี่คือมันเป็นคนที่วางแผนและเป็นการที่ นะคะเป็นการที่ วางแผนและร่วม ในการที่ทำให้น้องเสียชีวิต เขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นคนฆ่าแต่ทำให้เป็นน้องเสียชีวิตนะคะ ถ้าบอกว่าถ้าเป็นคนฆ่าหรืออะไรเนี่ยศาลจะตัดสินน่ะมันยังไม่ได้ตัดสินแต่เขาบอกว่าอย่างน้อยน่ะมันก็คือจำเลย คือบอกว่านะเอาเด็กไปกักขังหน่วงเหนี่ยวนะคะ ก็ทำให้เด็กเสียชีวิต นั่นคือเป็นการประมาทนะคะทำให้เด็กเสียชีวิต นั่นก็คือเป็นการที่288เนี่ยมันก็เหมือนกับคล้ายว่า ทำให้เด็กเสียชีวิตนะฆ่าคนตายนะเป็นฆาตกร อันนี้มันก็ความหมายนะคะพี่น้องเมื่อว่าติ่งมันก็เลยไม่เข้าใจในเรื่องความหมายว่า288หมายถึงอะไรนะคะคุณก็ไปดูนะคะเพราะว่าหลักฐานเนี่ยเพราะว่าทนายเนี่ยเขาก็เก่งอยู่แล้วนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทนายนะคะป้าก็เลยมานั่งดูว่า ติ่งมันก็มาคอมเมนต์ว่า นะคะ ช่วยถามด้วยนะว่านะคะว่าจำเลยเนี่ย มันไปทำตอนไหนเวลาไหนอันนู้นอันนี้นะคะ ก็ป้าก็อธิบายแล้วติ่งก็ต้องไปดูนะคะติ่งอะนะคะไม่ใช่ว่าจะบอกว่าโอ้โหเนี่ยออกมาปกป้องจำเลยนะคะจำเลยมันรวยกว่ามึงอีกนะคะมันเป็นขอทานทุกวันเนี่ยทุกคนถึงยอมรับไม่ได้นะคะตัวเองก็ยังรับไม่ได้นะคะเพราะว่า ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกยังซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้จะเอา นะคะกฎหมายข้อไหนที่ออกมายืนยันกับมันว่ามึงยังทำอีกไหมมึงยังทำอีกไหมคือเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงนะคะอย่างบอกว่ามี FC นะคะเก่าๆนี่ป้าเลยเอามาอ่านดูนะคะนั่งอ่านดูคอมเมนต์ว่านะคะเขาบอกว่าไปถามไอ้หัวล้านเหม่งด้วยนะคะมันเคยเป็นทนายนะคะพาเป็นคนที่พานะคะจำเลยไอ้เนรคุณเนี่ยไปขึ้นศาลนะคะไปฟ้องนู่นฟ้องนี่แต่สุดท้ายมันกลับมากัดจำเลยนะคะมากัดจำเลยนะคะไอ้เนี่ยไปดูที่ว่าถามว่ามันทำดีหรือยังนะคะนี่ไงฮะการที่ติ่งนะคะพวกแดกหญ้าทั้งหลายเนี่ยมันคือมันหลงไหลนะคะมันไม่ฟังอะไร มันก็น่าจะคิดได้ว่าทนายเนี่ยมันหมายถึงทนายโปงเหน่งนี่คือทนายสมเกียรตินะคะมันก็หมายถึงว่าทนายสมเกียรติเนี่ยนะคะ น่ะมีแต่มาหลอกเอาเงินเขานะคะหลอกเอาเงินเขาเพื่อผลประโยชน์นะคะนั่นคือเขาเป็นการที่ออกมาเม้นว่านะมันไม่ได้หวังดีเลยมันไม่ได้รักจำเลยเลยไอสัตว์นะคะใครเขาจะรักมึงในเมื่อมันเป็นจำเลยเขาจ้างมาเนี่ยนะคะจำเลยจ้างมาเนี่ยเงินก็ไม่ใช่เงินมันไม่ตบาทอย่างนั่นคือเงินพวกกับพี่น้องประชาชนพวก FC พวกสายติ่งนั้นนะที่บริจาคมันขอบริจาคมันขอทานบริจาคมาเพื่อจะมาสู้ในคดีตัวนี้นะคะเพื่อจะสร้างภาพเพื่อจะสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับตัวมันนะคะว่ามันนี่เป็นคนที่ใจบุญสุนทานเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะนั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะทนายเขามาก็ตอนแรกเขาก็ช่วยเหลือมันมาตลอดนะคะเขาก็รู้อยู่ว่ามันประจักษ์หลักฐานนะคะเขาคิดว่ามันไม่คิดว่ามันจะมากัดทนายแบบนี้นะคะเพราะทนายก็บอกแล้วมันไม่ใช่หน้าที่เพราะว่านะคะมึงก็ต้องไปโทษนะคะไปโทษ ทนายรุ่นนี้ฝาโลงมึงสิเพราะว่าไอ้จำเลยเนี่ยมันเป็นคนที่ว่า นะคะ ไปหาทนายใหม่นะ เห็นไหม ตีเจองูจะตีอะไรก่อนหรือตีทนายก่อน นั่นคือพวกมึงไปคิดดูสิว่า ใครเป็นคนหักหลังทนาย ใครเป็นคนแทงหลัง มีการมาบอกว่าเขาอมเงินอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ทำให้เขาเสียชื่อเสียง เขาก็เลยเป็นคนที่ออกนะคะ เขาก็เลยเป็นคนที่ออกมาเอง นั่นคือเป็นสิ่งที่เอือมระอาที่พวกมึงสายติ่งเนี่ยเข้าใจผิด แล้วไปเข้าใจว่าจำเลยเนี่ยนะคะ โอ้โหเนี่ยกูนะคะโอนเงินไปแล้วรับเงินไปแล้วแต่ไม่ทำคดี นั่นคือพวกมึงเป็นการที่ไปใส่ไฟทนายเขาต่างหากล่ะนะกูจะบอกให้อันนี้กูฟาดแบบนิ่มๆนะคะ กูก็อธิบายให้ฟังจะได้หูตาสว่างนะคะ เพราะว่าอันนี้เหตุผลน่ะมันก็ทำให้นะคะทนายเขาเนี่ยเลยไม่อยากจะเอาต่อ เพราะเขาถามว่าเอาความผิดนะคะที่ว่าคุณน่ะนะคะสอบถามคดีเป็นยังไงนะคะว่าเวลานี้เป็นยังไงไปเจอยังไง มันไม่พูดนะคะมันเก็บเอาไว้ มันไม่ไว้ใจทนายสุดหล่อนั่นคือเป็นเหตุผลที่มันทำไมถึงมีเรื่องราวกันสุดท้ายมันก็เลยมีการมานะคะจ้างทนายนะคะน้ำส้มอีกทีเนี้ยยิ่งหนักไปอีกน้ำส้มไม่ได้มีเรื่องที่อะไรเลย ไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรมาปีที่2ปีที่3แล้ว มันก็ไม่มีข้อมูลอะไรดีขึ้น มันก็เห็นไหมขึ้นศาลแต่ละครั้งดอกไม้เนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ กี่หมื่นคะช่อหนึ่งเนี่ยนะคะสอดซองขาวเข้าไปเนี่ยนะคะ ใต้โต๊ะเข้าไปนี่เท่าไหร่ หมดกี่แสนเงินใครคะนะคะ ไม่ได้เรื่องที่อะไรเลย เพราะกฎหมายนะคะ พี่น้องนะคะ มันไม่พ้นความจริง แม้ว่านะมึงจ้างมันมาน่ะทนายมันดีขนาดไหนเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้เอาว่ากูจะทำให้มึงชนะ เพราะมันต้องแพ้พ่ายในเรื่องนะคะ ในเรื่องการที่หลักฐานมากกว่ารัดตัวมึงนะคะ ถ้าเกิดมัน ไม่ใช่ความจริงเนี่ยนะทนายป่านนี้มันออกมายืนหยัดให้มึงเอามึงออกมาได้แล้วป่านนี้ศาลก็คงตัดสินไปแล้วล่ะ ทุกวันนี้นะคะมึงบอกว่าสบายใจได้นะไม่มีปัญหารอดมันก็เลี้ยงมึงเรื่อยๆไงเพราะว่าเงินมันหาง่ายใช่ไหมครับพวกมึงขอทานแต่ละครั้งได้หลายแสนหลายล้านเพราะพวกนี้มันก็หาแดกกับพวกมึงไงเข้าใจไหมอันนี้กูจะบอกว่ามึงจะมาด่าทนายไม่ได้ แล้วส่วนมึงบอกว่าทนายสมเกียรติเนี่ยไม่ดีหักหลังมึงอีขี้ฟ้องอีนู่นอีนี่ฟ้องนะฮะสัตว์อีเถือกเนี่ยนะฮะก็ยังออกมานั่งเห่านั่งมาอีควายนะคะ ในเรื่องจุดนี้นะคะ ทนายสมเกียรติอ่ะเขาทำดีกับมึงแล้วแต่มึงเนี่ยเขารู้ดีตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่วันที่เขาไปอาสาที่ไปทำว่าความให้มึงนะถ้ามึงเอาทนายสมเกียรติตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยจนปัจจุบันนี้นะคะว่าความกูว่าเนี่ยมึงรอดไปแล้วล่ะเพราะว่าทนายเขาอยู่ใกล้ชิดมึงมาตลอด แต่มึงกลับไม่ไว้ใจเขา แต่มึงก็ยังไปจ้างทนายอื่นมามาอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งเขาไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะคะไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรต้องมาหาข้อมูลอะไร แต่ทนายสมเกียรติเขาอยู่กับมึงตลอดแต่กับมึงก็ยังหักหลังเขามึงก็ยังมาเล่นเขาเล่นในพวกที่เขาหวังดีกับมึงเขาออกมานะคะสายฟาดนะคะรอบนอกเนี่ยนะคะเขามา กัดพวกมึงกัดพวกกูเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะคือสุดติ่งเลยแต่ละคนเห็นไหมฟาดไปฟาดมาเพื่อสร้างกระแสนะฮะเพื่อยอดติ่งเพื่อให้มึงเนี่ยนะฮะอยู่รอดปลอดภัยแล้วมีเสียงในการที่เป็นนะฮะผู้น่าสงสารขอทานอีกขอทานได้ตลอดนะฮะมีแต่สร้างเรื่องนะฮะไม่เคยหยุดยั้งมึงคิดดูสิว่านี่คือพวกสายติ่งนะมึงยังคิดว่าจำเลยมันดีตรงไหนถ้ากูจะอธิบายตั้งแต่เริ่มแรกกูเหนื่อยค่ะนะคะก็ค่อยๆไปดูคลิปเก่าเรื่อยๆนะคะว่ามันเป็นยังไงนะเพราะว่าพูดไปเนี่ยกูก็ยังลืมนะคะมึงจะให้กูมาเป็นพยานต้องมาค้นคิดใหม่เนี่ยกูต้องทำงานหนักเลยค่ะนะคะรายได้กูก็ไม่มีกูป่วยนะทุกวันนี้กูป่วยเพราะอะไรกูป่วยเพราะคดีนะไอ้สันดานหมาปัญญาควายเนี่ยนะคะมันเกิดมามันชิงหมามาเกิดมันทำให้ทุกคนนี่ป่วยคุ้มตาดำบางคนตกงานผัวไล่ออกจากบ้านนะคะไม่มีเงินกู้หนี้ยืมสินต้องเอาเงินมาประเคนให้มันเห็นไหมคะทุกวันนี้ไอ้พวกสายติ่งเนี่ยเคยเป็นแม่บ้านดีๆมีผัวฝรั่งเลี้ยงนะต้องไปเป็นขี้ข้าล้างส้วมกว่าแต่ละบาทกว่าจะเอาเงินมาให้มึงสุดท้ายผิดหวังนะอู้ไม่ได้เลยอย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหมคะหูตายังไม่สว่างนี่แหละค่ะเหตุผลที่ว่าทำไมนะคะพวกสายติ่งถึงออกมาพูดนะคะคนที่หูตาสว่างเนาะเขาก็คือสบายใจเลยก็บอกอุ้ยป้าส้มเนี่ยนะป้าส้มรู้จริงนะคะป้าก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายแต่ป้าคงรู้ลึกนะคะป้ารู้ว่าประสบการณ์ในการที่นะคะจำเลยมันเป็นยังไงคือป้าเอาออกมาวิเคราะห์นะคะเพราะว่าอย่างน้อยอะนะคะป้าก็ดูพวกที่เขาออกมานั่งพูดป้าจะจับ ใจความอย่างที่สดๆอย่างที่พวกมันออกมานั่งไลฟ์สดนะไม่ต้องไปฟังคนอื่นป้าจะไม่ไปฟังคนอื่นเลยน้อยมากที่ป้าจะไปฟังคลิปคนอื่นเขาเพราะว่าอะไรป้าจะดูคลิปพวกสายติ่งเนี่ยนะคะมันออกมาพฤติกรรมยังไงเราออกมาฟาดเราก็จะได้ออกมาวิเคราะห์ว่าเป็นยังไงนะคะนะอย่างที่ นะคะอีเถือกนะคะมาบอกว่านะมากัดพี่น้องตัวเองกัดน้องตัวเองว่าเอ้ยอีหามึงหาว่ามึงดีแค่ไหนมึงบอกมาให้กูเนี่ยไปเช็คช่วงล่างอย่างงู้นอย่างนี้มาก่อนนะคะนั่นคือเขาหวังดีกับมึงนะคะเขาหวังดีกับมึงนะคะว่ามึงอะนะคะขนาดนี้แล้วน่ะนะคะ กูก็ไม่อยากหยาบคายแหละค่ะเขาหมายถึงว่า ความพฤติกรรมของมึงน่ะนะคะ แบบว่า มันเลวร้ายนะพี่น้องเครื่องมึงพังอ่ะ กูจะไม่รู้จะตีความหมายไงมอเตอร์ไซค์มึงน่ะมันพังเอาน้ำหล่อลื่นยางเอาอะไรมาทาเอาอะไรมาซ่อมแซมก็ไม่ขึ้นอยู่แล้วนั่นก็หมายถึงว่าชะตาชีวิตอ่ะมึงชะตาชีวิตขาดแม้ว่ามึงจะสร้างยูทูบเบอร์นะคะ100 ช่อง200 ช่องออกมานั่นกับมึงอ่ะเครื่องมึงพังดังไงก็ดันไม่ขึ้นนะกูจะบอกมึงให้ไม่รู้ตีความหมายมึงจะบอกว่าความหมายกันว่าลามกในการที่บนเตียงมึงอย่างนี้นะหอยมึงพังนะมันก็ใช่นะฮะแต่ถ้าตีก้าวไกลอ่ะว่าแม่ดาราเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียนสูงเขาพูดน้อย ต่อยหนัก คือก็ความหมายว่าแม้นว่ามึงน่ะนะคะมอเตอร์ไซค์ห้างมึง มึงจะซ่อมยังไงอ่ะ มันก็ซ่อมไม่ขึ้น มึงจะมาทาสีใหม่ มันก็ไม่ดูดี ก็อย่างที่หมายถึงว่า แม้นว่ามึงเนี่ยจะมาสร้างซีรีส์สร้างใหม่ว่ากูจะเป็นดารา อยากเป็นคนดัง เอานู่นไอ้นี่ คือกลบเกลื่อนในการความชั่วร้ายที่ผ่านๆมาเนี่ย มันไม่ขึ้น กูจะบอกมึงให้นะ ตาเถิกเอ้ยนะคะ จำเลยอ่ะ มึงก็ตรงนะคะยอมรับความจริง ยอมรับสภาพความจริงเถอะนะคะ ในจุดนี้นะกูก็เลยบอกว่าเออนะ เอามาวิเคราะห์ในช่วงนี้นะคะ ว่าอันนี้คลิปมันยาวแล้ว เดี๋ยวจะเอาออกมาฟาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่แน่ถ้าวันนี้ไปกลับมาถ้าไม่นั่นอาจจะไลฟ์สดเลยนะคะ เพราะว่าลุงไมค์แกอยู่บ้านแกนั่งดูทีวี เดี๋ยวป้าไปปั่นจักรยานมา เดี๋ยวป้าจะมาขึ้นไลฟ์สดนะคะ ก็กดติดตามปักตะไคร้เอาไว้นะคะ อันนี้มันยาวแล้วป้าจะได้ฟาดนะคะ สดๆเลย เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็ฟาดแข่งกันมันก็เลยนะคะ คนมันก็นะคะ ดูบลอมแหลมบางทีก็หมดกำลังใจนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็กดปักตะไคร้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวป้าจะมาขึ้นไลฟ์สด จะได้ฟาด ถ้าฟาดสดนี่นะคะ มันไม่มีโอกาสเลย เหลืองค่ะ แก้ไม่ขึ้น นั่นคือเป็นการที่ฟาดสะใจเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดเป็นคลิปอย่างน้อยเนี่ย เรายื่นอุทธรณ์ไปมันก็ยังเป็นเขียว แต่มันก็ยังน้อยนะคะ อย่างน้อยก็ให้เป็นกำลังใจป้าส้มนะคะ พี่น้อง ในแต่ละเดือนไม่มีเงินรายได้หรอกค่ะ อย่างน้อยนะคะ ก็ให้มันมีเขียวมั่งนะคะ พี่น้องนะคะ ก็พากันกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้อง เป็นกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวป้าจะออกไปปั่นจักรยานกับลุงก่อนนะคะ เพราะวันนี้อากาศหนาว อากาศร้อนนะคะ 25 องศาช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ป้าก็เลยอัดเป็นคลิปให้ไว้ก่อนนะคะ ป้าเหนื่อยมาก เมื่อวานไปเต้นไปร่นมา กลับมาก็เลยป้าเหนื่อยแล้วป้าเผลอหลับเลยนะ เดี๋ยวป้าก็จะปั่นจักรยานแล้วก็จะอาบน้ำนะคะพี่น้องนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดกันนะคะพี่น้อง ก็อย่าลืมรอเอาไว้นะคะ ถ้าเหตุการณ์กลับมาค่ำหรืออะไรไม่ได้ก็ป้าก็จะไลฟ์คลิป แต่คิดว่าน่าจะไลฟ์สดได้ เพราะเสียงก็หายนะคะ เพราะว่ากินกาฟงกาแฟแล้วก็กระตุ้นหน่อย เพราะว่ามันจะได้นั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าป้าก็ไม่ได้กินเหล้าเยอะหรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าป้ากินไปแก้วเดียวนิดเดียวเอง เพราะว่ามันสะสมตั้งแต่ไปเที่ยวงานอันต์เวิร์ปเปินมาแล้วนะ มันก็เลยแบบเสียงเยอะนะคะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน เพราะเป็นภูมิแพ้ด้วยค่ะพี่น้องนะคะ เวลากินแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ย คือจมูกตันแล้วก็ปวดก็ไอจามแบบว่าโอ้โหแบบแทบใจขาดเลยค่ะพี่น้องนะคะ โรคภูมิแพ้นะคะ อันตรายมาก เอาแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ก็ถือว่านะคะ เราก็ได้ทักทายกัน ไม่ได้หายจากจอนะคะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะเด้อนะคะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ